สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นตอนสุดท้ายนะครับของระบบ CRUD หรือว่าระบบ CRUD นะครับคราวที่แล้วเราได้ทำการอัปเดตข้อมูลได้แล้วนะครับ ในตอนสุดท้ายก็จะคือการ delete ข้อมูลหรือหรือว่าลบ record นะครับลบข้อมูลแถวนั้นทิ้งไปนะครับ เราจะมีวิธีการเขียนคำสั่งยังไงนะครับ ให้สามารถลบข้อมูลได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันต่อเลยครับใน อี พี สุดท้ายนี้นะครับ อันดับแรกเลยเราก็ต้องไปเพิ่มปุ่มนะครับ ไปเพิ่มปุ่มลบข้อมูลเข้ามานะครับ ต่อจากอัปเดตตรงนี้นะครับโอเคนะครับ เราก็มาที่ไฟล์ index ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับมาตรงเขียนปุ่มนะครับ ก็จะอยู่แถวแถวด้านบนนะครับอยู่แถวด้านบนนี้นะครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นี่นะครับ Copy บรรทัดที่ชื่อว่า id update ตรงนี้นะครับ Ctrl C นะครับ ข้อ Enter ลงมา Ctrl V นะครับ แล้วเปลี่ยนจากคำว่า update นะครับ เป็นลบนะครับ เป็นลบข้อมูล ลบข้อมูล เสร็จแล้วนะครับคำว่าอัปเดตภาษาอังกฤษนะครับ ให้เปลี่ยนเป็น delete นะครับ delete นะครับ หรือ del นะครับอ่ะผมใช้ชื่อย่อดีกว่านะครับ เป็น del นะครับ เพราะว่า delete บางทีมันอาจจะไปทับกับนะครับคำสั่งนะครับ อาจจะใช้งานไม่ได้นะครับ ก็อาจจะเอาง่ายๆก็คือ del แปลว่า delete นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อกำหนด ไอ ดี นะครับเป็น delete นะครับ ถ้ามีการกดปุ่มที่มี ไอ ดี ชื่อว่า delete นะครับ ให้เกิดอะไรขึ้นเราก็เลื่อนมาบรรทัดนี้ copy ปุ่ม update ครับ Ctrl C นะครับ กด enter Ctrl V นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ ไอ ดี ตรงนี้เป็น del นะครับ แล้วก็ให้ไปรันฟังก์ชันนะครับ ที่ชื่อว่า del ก็ได้นะครับอ่า del นะครับ id del ไปรันฟังก์ชันที่ชื่อว่า del อย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นนะครับลองกดบันทึกและลอง refresh ดูนะครับว่าปุ่มมาไหมนะครับ ลอง refresh ดูก่อนนะครับ โอเคนะครับเนี้ยปุ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับการที่เราจะไปลบข้อมูลไหนนะครับ มันก็จะอ้างถึง ไอ ดี ของข้อมูลนั้น เพราะฉะนั้นมันต้องมีการค้นหาข้อมูลนะครับ เพื่อดึง ไอ ดี ขึ้นมาก่อนนะครับ พอมีข้อมูลเสร็จก็สั่งลบอย่างเงี้ยนะครับโอเคนะครับ เมื่อเราระบุว่ากดปุ่ม delete หรือว่า del เนี่ยให้ไปรันฟังก์ชัน del นะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่มีฟังก์ชันนี้นะครับ เราก็ต้องมาสร้างฟังก์ชัน del ขึ้นมานะครับโอเคนะครับ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างนะครับ เลื่อนมาข้างล่าง เราจะนะครับล่าสุดเราคืออัปเดตใช่ไหมครับล่าสุดก็คืออัปเดตนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเราเข้าใจแล้วนะครับ ถ้าเราไม่อยาก ทำเยอะเราก็ copy นะครับ copy มาแก้เอาเหมือนคลิปที่แล้วก็ได้นะครับ หรือนะครับพิมพ์ขึ้นมาใหม่ก็ได้นะครับ ถ้าอยากคล่องนะครับ ก็พิมพ์ขึ้นมาใหม่เลยนะครับ ก็เป็นฟังก์ชันนะครับ del นะครับ เสร็จแล้วก็วงเล็บเปิดปิดอย่างเงี้ยนะครับ ปีกาเปิดปิดอย่างเงี้ยนะครับ และก็นะครับ เราก็จะอ้างถึง ไอ ดี นะครับเวลาเราจะลบเนี่ยนะครับ เราก็ต้องดึง ไอ ดี นะครับเนี่ยดึง ไอ ดี ขึ้นมานะครับ ไอ ดี ที่โชว์ตรงนี้นะครับ เราดึง ไอ ดี ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อจะเอาข้อมูลนี้ไปลบนะครับ การดึง ไอ ดี นะครับ เราก็อยู่ที่ input หนึ่ง นะครับ ไปไปฟังก์ชันไหนก็ได้นะครับ ที่สามารถดึง ไอ ดี ของ input หนึ่ง มาได้โดยใช้คำสั่งนี้ครับ document get element by id input หนึ่ง value เนี่ยนะครับเนี่ยนี่นี่คือวิธีการอ้างถึงช่อง ไอ ดี นะครับ copy คำสั่งนี้มาก็ได้นะครับ ถ้าไม่อยากพิมพ์นะ ถ้าไม่อยากพิมพ์นะครับ โดยการสร้างตัวแปรขึ้นมา หนึ่ง ตัว var นะครับอ่าสมมติว่าเราจะไปลบ record นั้นนะครับ var record มีค่าเท่ากับ document แบบนี้นะครับ get element by id นะครับ อ้างถึง id input หนึ่งนะครับ input หนึ่ง มันเป็น id ของอ่า id ของ record นั้นนะครับ dot value นะครับ เอาค่าที่กรอกนะที่ดึงมาแล้วเนี่ยใส่เข้าไปในตัวแปรชื่อว่า record นะฮะ จากนั้นนะครับเราก็ให้เป็น run นะครับ ก็ copy นะครับ มันถัดไหนก็ได้ที่เป็น run นะครับ script google run เนี่ยนะครับ เอามาต่อ ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่อยากพิมพ์นะครับ ก็ copy มาวาง แล้วก็มาไล่แก้เอานะครับ เช่นนะครับ ถ้านะครับทำงาน delete เสร็จนะครับ success นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น del success นะครับ ก็คือการลบข้อมูลสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็ del success นะครับ แล้วก็นะครับคำสั่งนี้นะครับเราให้ทำอะไรนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากอัปเดตเป็น del record นะครับ ให้เป็น del record นะฮะ เสร็จแล้วส่งค่าอะไรไปนะครับ ไม่ใช่ obj นะ ส่งไปก็ต้องเอา record ตัวนี้ส่งไปนะครับ เอาค่านี้เอาไปเช็คนะครับ ว่ามันอยู่ record ไหนค่าที่เราจะไปลบนะครับ เนี่ยก็แก้แบบนี้นะครับ พอส่งค่าไปแบบนี้ถ้า delete สำเร็จนะครับ delete สำเร็จ เราก็มาสร้างฟังก์ชันขึ้นมานะครับฟังก์ชันที่ชื่อว่าอะไรก็ชื่อว่า del success นี่แหละนะครับ ก็ก๊อปมานะครับ ฟังก์ชัน del success นะครับวงเล็บเปิดปิดนะครับ แล้วก็ปีกาเปิดปิดนะครับ เป็นรูปแบบอ้าว Ctrl Z พิมพ์ผิดอะไรนะครับปีกาเปิดปิดกด enter โอเคนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็นะครับ เราค่อยมาเช็คว่าหลังจากที่ success เนี่ยนะครับ เราจะให้มันทำอะไรบ้างแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรานะครับระบุว่า del record นะครับ เราก็ copy del record นี้นะครับ Ctrl C นะครับ เพื่อจะไปเขียนฟังก์ชันลบนะครับที่ code dot gs นะครับ ก็คลิกเข้ามา เสร็จแล้วก็ไปนะครับ สร้างฟังก์ชันขึ้นมานะครับอ่า ฟังก์ชันนะครับ delete record นะครับ ปีกาเปิดปิดนะครับ การที่จะลบนะครับ ก็เหมือนกันกับทุกฟังก์ชันนะครับหนึ่งนะครับ อ้าง index ก่อนนะฮะ index นะครับเราก็ copy index มาใส่เข้าไปนะครับ หา index ของ input หนึ่งนะครับ ที่ส่งเข้ามาก่อนนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเมื่อเราส่ง record มานะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนจาก obj นะครับเปลี่ยนเป็น record นะครับ ค่าที่ดึงมาแล้วเป็น record นะครับ แล้วก็เอา id นะครับ ส่งมา จากนั้นนะครับเราก็มาเช็คเหมือนเดิมนะครับ if นะครับวงเล็บเปิดปิดนะครับ ปีกาเปิดปิดนะฮะเช็คอะไรเช็ค index ครับ เช็คว่า index นะครับ เจอไหมนะครับอ่าเจอไหมก็คือมากกว่าลบหนึ่งนะครับ ถ้ามันเจอนะครับก็ให้มันลบนะครับคำสั่งลบก็คือนะครับ ss นะครับ dot delete row delete row เนี่ยบรรทัดนี้นะครับ delete row แถวเดียวนะครับ ไม่มี s นะครับ แถวเดียวไม่มี s นะครับ ลบแถวที่ index ไหนนะครับ ก็คือแถวที่ index นะครับ index บวกหนึ่งนะอย่าลืมเพิ่มอีกหนึ่งนะครับ เพราะว่านะครับแถวที่หาเจอกับแถวที่ map ได้เนี่ยนะครับ ค่ามันจะต่างกันนะฮะแถวที่ map ได้มันจะเป็น array นะครับ แต่แถวที่ spreadsheet ไปหาเนี่ยนะครับ มันนับแถว หนึ่ง แถว สอง แถว สาม ส่วน map นับ ศูนย์ นับ หนึ่ง นับ สอง เพราะฉะนั้นแถวที่หาเจอจะต้องบวกหนึ่งนะฮะเพื่อให้มันเป็นแถวที่ถูกต้องนะครับ เสร็จแล้วถ้ามันลบเสร็จเราก็ return นะครับอ่า return return true ไปเลยนะครับนะ return true ลงไปก็ได้นะครับ เพราะไม่จำเป็นต้องส่งค่าอะไรกลับไปนะครับ ก็ return true นะครับ อันนี้คือฝั่งฟังก์ชัน code dot js นะครับ ว่าสั่งให้ลบแถวลบยังไง ก็ใช้คำสั่งแค่นี้นะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าลบสำเร็จเอาละนะครับ เราก็กลับมาฝั่งนี้นะครับ ถ้าลบสำเร็จนะครับ เราจะให้นะครับมันแสดงค่าอะไรยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็ลองนะครับกรอกข้อมูลดูนะครับ id ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับค้นหาอ่าโอเคนะครับ พอค้นหาเจอนะครับ ตอนนี้นะครับสิ่งที่ค้นหาเจอหนึ่งนะครับ ปุ่มมันหายไป เราต้องเอาปุ่มกลับคืนมานะครับ อันที่สองนะครับ ข้อมูลนะครับมันโชว์อยู่ตรงนี้เราต้องเคลียร์ข้อมูลให้มันเป็นค่าว่างเห็นไหมนะครับ อันที่สามนะครับอันที่สาม ข้อมูลนี้เมื่อถูกลบแล้ว มันก็จะต้องไม่มีข้อมูล มันก็ต้องเหลือแค่นะครับคอลัมน์ข้างบนเท่านั้นนะครับ ข้างล่างก็ต้องหายไป นะครับ แล้วเราจะทำยังไงบ้างมาดูนะครับโอเค อันดับแรกนะครับ เราจะทำการ เคลียร์ฟอร์มให้เป็นค่าว่างนะครับ เราก็ไปที่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ย my form reset นะเอาตัวนี้มาก่อนนะเดี๋ยวไล่ทีละตัวก็ได้นะครับหนึ่ง ให้เคลียร์ค่าทุกช่องที่อยู่ในฟอร์มให้เป็นค่าว่างนะครับ ก็ my form reset นะครับ สองนะครับบรรทัดนี้มานะครับ ให้นะครับแสดงข้อความตรง output นะครับว่าลบเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าแล้วก็เปลี่ยนจากอัปเดตนะครับ เป็น ลบข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ลบข้อมูลเรียบร้อยแล้วอ่า จากนั้นนะครับ ค่า ไอ ดี นะครับอ่าค่า ไอ ดี ก็ทำให้เป็นค่าว่างซะ นะครับ ไอ ดี ที่เราใช้ในการค้นหานะครับตัว ไอ ดี ตัวนี้นะครับ ก็ให้มันเป็นค่าว่างนะครับเนี่ยช่องนี้ช่องกรอก ไอ ดี นะครับแล้วก็เคลียร์นะครับเคลียร์เป็นค่าว่าง เสร็จแล้วนะครับปุ่มนะครับอ่าปุ่มกับ อ่าปุ่มเพิ่ม นะครับกับช่องกรอก ไอ ดี นะครับอ่า Ctrl C มาทั้งสองอันนะครับทั้งสองแถวเลย Ctrl V นะครับ ปุ่ม Input หนึ่งนะครับ Disable false นะครับนี่คือปุ่มนี้นะครับ ตอนนี้มันแก้ไขอะไรไม่ได้ เมื่อเคลียร์เสร็จเราก็ต้องให้มันกลับมาสภาพเดิมก็คือพร้อมที่จะ พิมพ์ข้อมูลได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องนะครับกลายเป็น disable false นะครับ disable false ตัวนี้ก็เป็น visible นะครับถูกแล้วนะครับสองอันนี้ถูกแล้วก็มาวางได้เลยไม่ต้องแก้นะครับ มันถูกอยู่แล้วนะครับ จากนั้นก็แสดงตารางนะครับแสดงตารางเราก็ก๊อปแสดงตารางมาทั้งหมดก่อนนะครับ มาแบบนี้ นะครับ Ctrl C นะครับ แล้วก็นะครับต่อจาก visible Ctrl V ลงไปแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อลบเสร็จเนี่ยมันก็ไม่มี Data แล้วนะครับ ไม่มีข้อมูลนะครับ แถวนี้ slash tr td td เนี่ยนะครับ มาจนถึง tr ตัวแรกเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราลบทิ้งนะครับ เราจะปล่อยไว้แค่ tr ts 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 แล้วก็ slash tr เหลือไว้แค่นี้นะครับ ข้อมูลนี้เราก็ลบทิ้งไปเลยนะครับ มันไม่แสดงข้อมูลแล้วเพราะมันถูกลบทิ้ง นะครับ โอเคนะครับ กดบันทึกครับ อ่ากดบันทึกโอเคนะครับ ทีนี้เมื่อปรับโค้ดตามนี้ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับว่าถ้ามีการลบแล้วมันจะเคลียร์ตรงนี้หายไปไหมนะครับ ข้อมูลตัวนี้ถูกรีเซ็ตและกลับมาปกติ ปุ่มนี้ต้องกลับมาเหมือนเดิมจริงไหมนะครับ เรา refresh ดูครับ refresh ดูนะครับอ่าผมจะลองลบ ไอ ดี ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ ผมก็ค้นหาก่อนนะครับ เรียก ไอ ดี อ่ะมี error มี error เดี๋ยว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 มี error นะครับ อ๋อ นี่ไง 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 เนี่ย มายังไงเนี่ยนะครับ <laughs> มายังไงเนี่ย ไม่ได้ดูนะครับ อ่ะ บันทึกใหม่นะครับ โอเคนะครับ จะต้องขาวจั๊วะนะ อ่า มีผิดแน่ๆ อ่ะ ขอดูซิมายังไง ฟังก์ชัน delete เปิดนะครับ ฟังก์ชัน delete เปิด ปิดนะครับ ฟังก์ชัน success เปิดแล้วก็ปิด อ่า ไปลบตัวไหนพลาดตัวไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ ขอเช็คดูก่อนนะครับ มันฟ้องว่าเรา ตัวนี้สุดท้ายไม่ต้องมีบวกก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจบนะครับ บันทึกอีกครั้งหนึ่งดูสินะครับ แล้ว refresh ดูสิอ่ะโอเค เรียบร้อยนะครับ เคลียร์นะครับ ต้องเคลียร์ขาวสะอาดแบบนี้นะครับ อ่า โอเค โค้ดต้อง clean นะครับ ไม่มีสีแดงนะครับ โอเค เมื่อกี้มันติดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็มีปีกาเพิ่มมาตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราเคลียร์โค้ดเสร็จนะครับ พร้อมใช้งานแบบนี้เราก็ refresh หนึ่งครั้งครับ แล้วก็ค้นหานะครับ ผมจะหา ไอ ดี นะครับ ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ กดค้นหาครับ กดค้นหามาแล้วนะครับ เมื่อนะครับค้นหาเจอนะครับ สมศรีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะลบข้อมูลนะครับ ก็คลิกลบข้อมูลนะครับ พอลบข้อมูลเสร็จโอเคนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นคำว่าลบข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่องนี้ข้อมูลก็หายไปนะครับ ถูกลบทิ้ง และตัวนี้ก็ถูกเคลียร์นะครับ กลับมาทำงานตามปกติ พร้อมที่จะกรอกข้อมูลต่อไปได้นะครับ กลับมาดูที่ชีตครับอ่า ไอ ดี ศูนย์ สาม ไอ้ ศูนย์ ศูนย์ สี่ นะครับ หายไปเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ หายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นะฮะเรียบร้อยนะครับสำหรับโค้ดการลบนะครับ โอเคนะครับ ทั้งหมด ห้า ตอนนะครับ CRUD ห้า ตอนนี้นะครับ ถือว่าเป็นพื้นฐานนะครับ พื้นฐานในการทำระบบ CRUD นะครับ ว่ามีการค้นหานะครับ เพิ่มข้อมูล อัปเดตข้อมูล ลบข้อมูลยังไงนะครับ ใช้คำสั่งอย่างไรนะครับ ก็ให้มาศึกษานะครับ ใครไม่เข้าใจ อี พี ไหนก็กลับไปย้อนนะครับ ย้อนดูนะครับ ศึกษาดูรูปแบบคำสั่งการใช้งานดูนะครับ ถ้าเราเข้าใจแบบนี้ที่เหลือมันก็แค่เรื่องไปทำหน้าตานะครับ ไปทำหน้าตาให้มันสวยงาม นะครับหรือว่านะครับอยากดึงข้อมูลนะครับทั้งหมดนะครับใน Data เนี่ยมาโชว์สวยๆก็ไปใช้ Data Table เอามาโชว์นะครับตัวนี้ก็ทำคลิปสอนได้หมดแล้วนะครับใช้ Data Table ใช้ Sheet Rock นะครับใช้อะไรได้หมดนะครับหรือแม้แต่การกรอกข้อมูลพวกนี้นะครับจะใช้ให้มันเป็น Pop up เป็น Modal เป็นอะไรทำได้หมดนะครับเพราะว่าพวกนั้นเป็นเรื่องแค่ความเขาเรียกลูกเล่นนะครับเพิ่มความสวยงามเฉยๆแต่ทฤษฎีพื้นฐานหลักการทั้งหมดนะครับทั้ง ห้า อี พี นี้นะครับถือว่านะครับเป็นพื้นฐานจริงๆนะครับสำหรับท่านที่กำลังศึกษาเรื่องเว็บแอปอยู่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวนะครับเรื่องต่อไปเป็นเรื่องอะไรค่อยติดตามกันนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ